ให้ไปเคาะตูนี่ดีหน่อยจั๊กนี่ยิ่งมา่เคาะตูเมียผมเลยคกอยังนี่ยังก็ของฝากนี่บ่เขีมยมาอืม่ะทางนี้นนี้อืมมันน้องนนี้อมมาค้คันนี้มาขอเรียมาเรี่มาอเงินเง่นนะ้อไปไปทำแล้วไปไปเด้งไมทันด้แบ่ใช่ดุ โดยสบัสดีสวัสดีเด้ออฮะเตียมาด้บี่มาเ้มาเ้มาตูเราพอเตียงเเฮ้ยเฮ้ยใช้เกือบนี่ใช่เกืบนี่ใชถุงเข่างามแผน้ำตีนเกลืน้ำตีนจดอ่อือหนาวเทคือมนี่คือฉิ่หนาวอินเดียมารอกหนาวบ่าปะนี่จำชะจำชา A à, phô phô, sám sáng, sáng. phở tiền nè mẹ Phở tiền mà tới đây ạ Mà tới Đôi Sơ bài đi bà rung nè mẹ Dạ đi Sơ bài đi con nữa Dạ dạ Ủa Dạ dạ Ủa mẹ nó phở tiếng cho nó Đi nè Thấy vâng, vâng. <laughs> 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 đi hey. Đi ย่นลูกช่องลูกคอมตูลกคอตูลูก้ยลกอะเฮ้ยไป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 ยบิงเมไปเนอเนอนี่กักกักกักเจ้สวัสดีรุ่งนี่ลูกจเอุยหนาวเลยหนาวเลยให้ไปคตูนี่ดีง่อยจั๊กนีดีง่ายมาเคาตูเมยกผมล ีของบ่ขิงขังขิงขังตอนหับพ้เตียงนี่ยังก็ของฝากนี่บอฮึไปเลมาเอาเทสบาดีปะรุงด้วยีละสบาดีปรุงราีปุง้ได้ยงั่นอนบ่ดอ้บ่รอพ้เตียงยู่ใช่ในใช่ทกตีนะมันแด้มาขึ้นมุงนอ่งด้หน่ มึงรูปมึงรูคนตีอะไรยังนม้มุดนี่นี่าหมักนมุดว้าวปามุดมักน้ำมุดปากนวดหมักน้ำมุดปากนวดปากลายเพลยวควคย่อขึ้นย่อขึ้นป้าูกมึงาแ่บดินี่หมักน้ำมุดปากนวดมาบเมาบเจ้า่ะ

เพิ่นมาติดแต่ว่าเครื่องเพิ่นมาบะบะครบเครื่องบะครบเครื่องบะพ่ออะไรแต่ซัมนี่เลยอะซัมมนี่ยเลี้ยไเลยบะแล้วเพิ่นยังชิม่าม่อยู่เครื่องเพิ่นยังสร้างเครื่องอยู่หนาวไม่แก้แน่บางงวดได้ดุเจ้า่หนาวบ่อุ้ยแม่ออกมาก็ชิมชันให้ชุกเลยชุกระเบ้อไหนมันมุดยังเป็นมุดนุ่มบ่แม่แม่ ยางอ่ะโอ้มียางแน่นะ่ะมีว่ามักน้ำมุดปากนวดมาลองดูักมังนมุดมังนมุดปากนวดเออหนาวมาให้ดิอ,อันนี้ <Yeah. S 1> ว้าวของฝากจากเมืองพีนเซปูล <c oughs> ว้าว <c oughs> ขับใจพ่อเตียงกันขอบใจเลยขอบใจเลยลูกอนี้องขาดแม่ว้าอนิเมะสรางเองนี่ยาลเออดูดดูดูนเนาะนเขาะนมเออี่ใครมาบิวมาตอนไหนเคก็น้อยนี่ก็นกหน้อย ไม,ไม่พอเตียงกกลแล้วปีงไก่เจนูบกใหญ่หนึ่งนะ่ะว้าวของอร่อยเลยรีวิวของอร่อยเลยของแซ่บเนี่ยเนี่ยเห็นไหมด้วย่ะของแซ่บนเนี่ยจริงเหรอจริงเหรออร่อยไหมอร่อยไหมไม่แก้เลยถามเจ้าหันปากหนวดได้ลูปากหนวดได้ดเเุเอาผืนแก้ไปเอาผืนแก้ออกเลย อย่เปลื่อนเด้ขอขี้เข่านอนหน่อยเด้อเอาวงไปเห็นแล้วหรอเห็นแล้วผมพูดยียงเห็นอะนายเป็นบุญถิมเด้อผมเจาา้าหน้าอะไรคุยไทยไม่ได้ใช่แบบนี้ อร่อยจริงเด้ยที่แม่บอกปลาดุกเนี่ยอ like ร่อยจังไงปลาดุงปลาดุงนี่นี่มเนี่ยผมมือเป,ปื่าเด้อเด้อปักจะเอวยมาปากหนวดได้นี่นี่ <laughs> ไม่นอนมดแต่ก็ไม่นอน,ดไ,อน,อน,อนได้เด้อมืออย่างน่าฝนไม่ได้ตก ชูเปียบไปดูป่าชูเปียบไปืมว,ว่ายังกินแซ่บอ๋อทีมหันบ่นบนเฉดุว่างไวไ้เลยดุละเอียบเหนียวเลยฮึเก็บอนไรไปวางไว้ชวนมาวิวบังบังอ้าเสือกขาดแขนบนาบนี่เพิ่อมาเปิดตู้เพิ่งมาเปิดตู้อะไรเพิ่งมานอนน่ะแม่ใบตัว อยู่นอนนเมกเอ้ยายยายเล็ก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 ะรจ้ะฮะรียจักเอาดิวะมาเราิวชิคอัเนี้เราประตูท่านปิดจ้ะให้เม็ดเลยดีเอ้วเม็ดอัดแล้วเสียิวอัดแล้วเขาว่าไรหรอกเขาว่าไรหรอกเอา

เชบอลเชบอลก่อาเลยนะเอาเลยไม่เอาเลยอเลยเลยเชะอ๋อต๋ชิระตไปอุยหนาวจังเลยคือริงหนาวกับหนาวคือติงหอนกับหอนไม่ครุมเฮียนะนวดนว มองดูไปขอวเอาดินเอาดิเฮ้ยไม่กลวเยอยู่ข้างหน้านไม่กลวน้อไปขายว่างไว้ข้างหน้าเอาแค่ขุดิ่อู้ะหเฮยมัหมัห มาเงี้ก่อฮะมาเงี้ยก่อนมาเงี้ยบิวบอไนี่มาละมุนมกนวดมันนวดปากนวดปากนวดเมื่อปากบอกปากเมือกบอเค็ดมือนล้เลยลูทิันไหนกองไว้เลยดูกมัอนอ่ะครนี่รมันนอาบาเดียบาเดียวคือข้าๆมีอย่งนี้กินยังไงกินน้ำมุดนี่ เ้สบายดีเลยเอ้ไนเอาดีไนบ่แบงเอาลยมเอบ่แบงอาลายทุ่งอย่เด้อ๋อยังใช้กระชุบบ่ไเมนใช้เบนคื่ลานก็ใช yeah. ้เ yeah, ่นอ๋อเป็นใช้เ่นแน่น <si> ี S <s uh, ่บ่ฝุ่นร้าช่ปัดกี่ฟุ่นมาไว้ แมนอยู่มาเปิดดอกเปิดเขาเข่าได้แต่มันกิมีหน่อยแต่ยังใข่กลัวตอนจะได้เนาะยามฝนไม่เมาเนาะนยังไม่ยังไม่เข้าลสมุดบ้านมังคุนไปแจ้งนี่บอกเบอรเล่วกมังมุดเยเฮยนั่ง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 ่นั่งนัเด้อนั่งน่งนั่งานน่น่่ั เออของตัวเอชบิวน่ะน่ะโอ้ยแบยัง่นนายังงโมเดลเครื่องเครื่องเพิ่นมดกอนเลยมีติดติบ่มีเหื่อนบ่บอไดเอาตวติดพี่พี่ประตูกลางนี่เจ้าของในายพูดกับนายพูอันนี้ bỏ bỏ phùt, bớt bớt sang đi ăn mền. Boy, bớt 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 con, bớt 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 มื้ออื่นเพิ่นสิมาใส่ใหม่บ่ข้ายากขึ้นแล้วพี่น้องอ้อแม่นมันก็สิคนบ่ติดเท่นั้นแหละไข่อยู่หน่ยนึงสิประมาณนี้แหละบ่ได้ยงเนไ่อยู่ก็ไข่ตันแต่เปิดแต่ว่ามงแดงยังน่ะคนย่างชนได้แดงนี่อาผู้ย่างข้าชนตเย็นพอดแม่นาโลเขาเลยนะนี้รถจะตกใแน่บาดนี้คัๆๆ ท้าไนอีกบอกไืมขันกันนี้เขาเ็ดขันไปนี้แต่ตัดไปพพูดอันนี้เป็นห้องส่วนตัวนั่งลินนะอ้นี่เละเป็นห้องใแย่ชนทหารเลยแบบนี่ชนชนแย่บวนกันเลยนี่ลูกเต่าลูกลานเป็นปีหพ้บุดอยู่นี่ขับเอแยะชนไปเยอะมาแล้วคอยรื่เงินฮะนั่งเงยนลาน

แม่แม่เม่ให้พวานึงกินได้แม่ก็หมดเลยผืวานึงเหรอแม่มาอนบอนี่มัน mm. ถุงเศร้าคุณบ่คิดวานะสิปอกคือเศร้าน mm hmm. ี่มานนี้แดนี่ตัวนี้แดตัวนี้หากินยากไ้นี่นะน้ำมุดนวดน้ำมุดนวด ได้ตงวันหมดิด่อยนวดบ่หอให้พอตุนอเมงกระไซอเมงกระไซเปิดรถพอตุนนะลูกมาสีมาสีมาพีพปูเหรอตปูพอตุนไปอย พอปู่่เมือ,มมมพอนพออตูนหนาวเนาะหยดไม่ฉาลิ่งหนาวเนี่ยไพโทมานไไโทมอนองยิริได้ไหมล้วนเลยล้วนเลท็บได้กับมี่นาะปูมันจะว่านหางเป็นูนทกับป็นดึกเนาะล้วนนะโม่เนโท็นล้วนนะแมันข้างไรเนาะ เมนจเป็นไโทรล้โทอีกต่ว่าทนี้โทรนั่งดันดโทอีกพี่ดอกเจาชะวิวพี่ดอกไข่จนะวนะม่ได้กับโรคือกันเวหลายคนโเขเป็นยังเขาทดสอบกันเวอราอือทดสอบดสออมของันอคือเป็่นบ่ะของแรเงินคือบปี่นหเป็นบางคนบ่ ขอีน่บ่ไปไปไปเ่อยกิน่าหบ่ยังลไปไปหาเขากินกันด้วยใเด้อเบิ้งไปอุ่นกินเพื่อนบ่อจุดเอเท่าน้ำแ้จะกินอีตีอยได้เยอะข่อยนะอิงเนื้เบรยูและลูกเต่าขอยหายยู

ยันท่าหัวบเยียยังน้อ่าอ่าได้อ๋อแล้วมีหลายคนไปเเด่อไปบ้าเรื่อไปบ้านเอมาเอาวี้กันาเอาีกัน มันน้องยูรกินเป็นเอื้อมเลยกินเลยยูรีกินแล้วดนเพื่อนเพื่อนไปเยคุณ้าจะไปบาไปไกองไม่ได้กองไม่ได้ชุดชั่เนะมันปิวไปได้มัเช็ดหนาวเนาะแม่หักกัหนาววันนี้เนี่ยโดยว่านร่มแต่ว่แห้งสักนี่

ไอ้ของม่รู้ว่าเซ็ดมืออ่ามันเปื้อนกรเซ็ดเอาดุพัดสิไปดึงมันกระเบิดปจักจบแล้วเหรอวะไม่เลยได้ไง่้าพายมือนเอาดีอาดีเนี่เอาดีเนี่ยเอาดีพลังอยู่ดีเอาดีเางดีดโอย่าอ้ยแม่ขี้เ่ดูขี้มอห้อกินแล้วเอาดนี่ยเอาดีน้องดิวเอาบ่วงนี้ดูกคนม่คบ่วงเพชรนถือน้ำแกง ดีมือหาน้องยุริแล้วยุริกินฮอทพอแล้วเอาตอนนั้นก็ได้ดุอ่ะตอนนี้มันมาถือถือบ่ะน่าเอาว่าชิ้นแหงไหมชิ้นแหงปะชิ้นแหงดุเอาว่าเอาว่าคข้างใน ม่ยแซ่บบเป็นตู้แกงถ้ากินนะบอกเสีบนะบอยอ่ากินแล้วตันไหนกินผักหันด้ผักหันดี้ัพอมาเด้อพอมาเด้อ นอนมีตู้ดิขอตูก็มาปนอนมีตู่หัมะรขอตูแม่แลก็กกกกมีตู้อ้าตูเสียไนอนมีตู้ม่ตู้อะไรไปว่านอนม่ใบไปนอนมีใบไปอสอนตัวคนคืออมรึเปล่าดหม่หลายเลยเสียบทองเยอะแม่กินน้ำนก็อยาเลยเฮ้ แสบเ่ปอจังเดอนอืมเจ็บๆมันแสบเป็นมได้แสบนะฮะี่ปากหนวดมันมดปากหนวดดีแนี่ปากหนวดปากหนวดมาหาปลาลุงนี่เ อุย้ยเต็มหมดอันนีด้ดิไม่หน่วนเท่าปะยังมันนละมุมติดยางยางมาให้ดูแทนในถุงเท้าเจ้าน่ะถุงเท้าจะเหยียบหม,มักแน่น่ะถอดเรื่อถอดเรื่องๆๆเรื่อข้าวไปใช็ถุงงถุงเท้าข้างในลายพี่ขาน้อยไม่ตู้เพื่อนนะผมนี่คือสภาพที่ว่าซะแล้วนี่นะ นี่คือ,อสภาพซาหัวซาหัวแล้วนี่นะเป,นเป็นประมาณนี้นะพี่อผมพ่นสวยผมสวยเงางามสาวพรบอกนี่ขักร้ายดุเอาไม้ไปเอากองไม้มาเอาใจกองไม้ได้ไปถิ่มขยะพะลุเนี่นย้าเตียงตักเอาผ้าเตียงแก้ให้นะ่ะเอาไม่ดุเอากองไม้นี่โอเคว อร่อยมากเรียบร้อยบาทนี่มาเก็บกระตูกันเด้อดิ๊ดพายดิฟคอยเม่์เนี่ยดุงั้นพายดิข่อยแม่ไปไหวแม่นะบ้าฮะฮะเจ็บมือเป็นยังคือเจ็บมือเป็นยังพี่ช่วยแม่แนนี่แม่มันหลายอย่างอย่างไรไปด้วย Này, hay tiếng hiểu vào đây đi Lại đâu Lại bó, phải đi khỏi lại bó Sợ nó này hả nè Vâng nơ Điều vào đây ạ Ờ xe lột lấy cái này Xe bằng với bài đâu đó Tăng luôn, tăng Tăng nó đâu, tăng sẽ khỏi ăn hẳn Lại bó ไหนวะเราอม้งเงงบ่เออค่อยๆเลยเก่งนี่นี่เก่งกับไร่ตูอีกตูีกถีกัมเป็นเล่ตูเเอ้ยเนาะอยู่ที่นี่ฮะเอาตังไว้โล โอเคเนาะพี่ไปนอนงไอคลิปนี้จบไปก่อนเด้อพอกันคลิปหนาเนาะคลิปนี้ไปหาพาลงดูดิขับไปอยู่ไปนอนก่อนเด็กดื่นเลยอากาศก็ชี่นนนนาวเย็นๆแน่หมดนี่ต้องพอลงดูแต่ต้องหอดแล้วเนาะมันมีมันมีของฝากว่าข้างหลังรถนี่ใช่โบมี่หยั่งกิ้งก้กาวเนี่ย กินบ่ได้ตาวได้ชานได้อย่างนะ่ะมาขับเลยมาขับหมูเหี่ยงเลยเนาะด้วยไปเถอะเนาะเลิกเดินเด่ะอำลาอำไล่พักผ่อนบานี like ้กินข้าวกินน้ำกินอิ่มเลยสบายดีปรุงก็นหรอกสบายดีเด้อบ๊ายบาะตะกะบ่บ๊ายบายบบ๊าายยจุ๊บแม่จุ๊บพ้าเตียงแม่นะแพงผ้เตียงไหม ถามลู้ถามบาพอเตียงด้พอเตียงกี่ผ้าอีดะไปใช้ถามดูอืมถามดูค่ะอีดาไปใช้ไปใช้ไปใชไปใช้ไจักไปจัจักเล้พอเตียงเอามาเือไปให้แม่ใช้ใช้เูถีบเลยบายบาย่สิไปใลูกบอกพอเตียงแม่เ้ใช่ไปใช้ เอ้าอย่าไปเที่ยวใช่เที่ยวบังดิงบ่บังดิงบ่คือบังอีลาบบ่บังอีลาบบ่บังอีลาบดิเช่ลาบนะดิป่าดิป่าดิเชดป่านะอีลาบคอยยาวอีลาบคอยยาวมาแไปหาเอ่นโตและเล่นโต้ละบืนแม่ไปแก้บังป่าบืนไปส่งบะมิบ่เหม่ยประธานป้องไปเป็นหมูแล้ว เราไปเลยโดยดยแม่แม่แม่ไปไปดามือเดียแล้วเนาะชมตามรถทัวร์บอเอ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 อเเไปไปไปโอ้ยเนาะดกเช้ากะได้เป็นมาคีนถีบเป็นก็่จะแต่ถีบเนาะโดนอนพักผ่อนบึนโดยโดยไปในที่อ่า เปส่งร้อยอยู่พี่น้องเอ้ยแล้วก็มีของไปซัพพลายมันอยู่ก่อนครับอยู่หยังเด้บัดเนาะอย่าพูดเด้ร้ยรบี่อบติดตามชมช่อของน้องมีวเด้อเนาะโดยโดยไปๆๆสบายดีเด้อโดยสบายดีเด้อเนาะ